ค่ะ วันนี้มารีวิวเจลนะคะ Goldzan Ampoule นะคะ Vanekaa Gold Hydrating Gel อันนี้ข้างในมันเป็นเจลแล้วมีทองผสมอยู่ด้วยนะคะ นี่ค่ะ มันจะเป็นเนื้อเจลใสๆอย่างนี้ค่ะ แต่อันนี้ อันนี้ไม่มีทองผสมนะคะ นี่ค่ะ มันคล้ายๆเหมือนมีเจล เป็นเจลว่านหางจระเข้ค่ะ แต่ว่ามันไม่ใช่ มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ ซื้อมาประมาณร้อยกว่าบาทนะคะ อันนี้เอามาไว้ทาทาตัวนะคะ จริงๆมันทาได้ทั้งหน้าทั้งตัวค่ะ แต่ครีมทาหน้ามีเยอะแล้วก็เลยเอาอันนี้มาทาตัวนะคะ นี่ค่ะ มันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ เป็นเจลใสๆนะคะ กลิ่นก็หอมดีค่ะ นี่นะคะ เป็นเจลใสๆ แต่อันนี้ไม่มีทองผสมนะคะ ลองซื้อมาใช้ดูกันดูนะคะ น่าจะใช้ดีค่ะ เพราะว่าเห็นเขามีขายกันเยอะแยะนะคะ ใน Shopee ก็มี แต่อันนี้ไม่ได้ซื้อใน Shopee ค่ะ ค่ะ จบการรีวิวแค่นี้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ